สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ลูกหนังรายวัน วันนี้พาไปที่ WWKArena กับเกม Bundesliga ซึ่ง Augsburg เตรียมเปิดบ้านรับ Mainzศูนย์ห้า ในค่ำคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กันยายน เวลา สองทุ่มครึ่งตามเวลาไทย แฟนบอลพร้อมหรือยัง เพราะนี่คือเกมสำคัญของสองทีมที่ต้องการจุดเปลี่ยนฟอร์มโดยเร็ว ภาพรวมก่อนแข่ง เจ้าทีมของ SandroWagner ออกสตาร์ท สาม นัดแรก ด้วยการยิงได้สม่ำเสมอ แต่ก็เสียประตูพอๆกัน ด้านทีมเยือนของ BoHenriksen ยังตามหาชัยชนะเกมลีกนัดแรก และมีปัญหาเรื่องความคมในจังหวะสุดท้าย นี่จึงมีโอกาสเป็นเกมที่จังหวะเปลี่ยนจากรับเป็นรุกจะชี้ขาด สถิติที่น่าสนใจของคู่นี้ ในการเจอกันช่วงหลัง Mainz ทำได้ดีขึ้นใน Head to Head ระยะสั้น แต่โดยรวมระยะยาวตัวเลขค่อนข้างสูสี และผลที่ออกต่ำกว่า สาม ประตู เกิดขึ้นบ่อยใน สอง เกมล่าสุดที่พบกัน จุดนี้บอกเราว่าใครคมกว่าในเขตโทษ มีสิทธิ์คว้าคะแนนเต็ม อัปเดตสภาพทีม Augsburg ยังขาดดิมิทริออส เจียนูลุส แบ็กซ้ายที่มีอาการกล้ามเนื้อ และอันตอนคาเดยังไม่พร้อม แต่คริสเตียนยากิช กับฮันส์โนอามัสเซงโกฟิตพอให้เลือกใช้งาน ทางฝั่งไมนส์ยังต้องประเมินความพร้อมของซิลวานวิทเมอร์ทางขวา ขณะที่เจซังลียังอยู่ในช่วงเรียกความฟิต ทำให้แนวรุกยังคงพึ่งพาความคล่องตัวของ PaulNebel ArnaudNordin และกองหน้าดาวรุ่งเนลสันไวเปอร์ คาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงและแผนการเล่น เจ้าบ้าน Augsburg มีแนวโน้มยืน สาม สี่ สอง หนึ่ง ผู้รักษาประตู FinnDahmen แนวรับ สาม คน คริสไลแมสติมา JeffreyGouweleeuw เคเวนสโลเทอร์เบก วิงแบ็กขวา มาริอุส วูฟ วิงแบ็กซ้าย ลอบินเฟลฮาวเวอร์ คู่กลาง คริสเตียนยากิช ประสานฮันส์โนอามัสเซงโก คู่กลางรุก ฟาเบียนรีเดอร์ กับอเล็กซิส คลอดมอริส อยู่หลังหัวหาก MertKomur ทีมเยือน Mainzศูนย์ห้า มีโอกาสเลือกใช้ สาม สี่ สอง หนึ่ง เช่นกัน ผู้รักษาประตูโรบินเซนเตอร์ สามแนวรับ แดนนี่ ดาคอสตา AndreasHancheOlsen และโดมินิกคอร์ ด้านกว้างซ้ายขวา แอนโทนี คานซิ กับพิลิป เมอร์เวน คู่กลางไคชุซาโน จับคู่ NadiemAmiri โจทย์การเข้าทำฝากไว้ที่ ArnaudNordin กับ PaulNebel สนับสนุนหัวหาก เนลสันไวเปอร์ แท็กติกที่น่าจะเกิดขึ้น วากเนอร์จะให้ Augsburg press สูงเป็นช่วงๆ แล้วเปลี่ยนสปีดไปที่ด้านกว้างจากวิงแบ็กโดยเฉพาะฝั่งของมาริอุส วูฟเพื่อยัดบอลเข้าพื้นที่ครอสต่ำให้โคมัวจบสกอร์ พร้อมใช้การสอดของรีเดอร์หรือคลอสมอริสใน half space ส่วนไมนส์ของ BoHenriksen จะยืนบล็อกกลางสนามแน่น รอจังหวะเปลี่ยนเกมเร็ว ทางซ้ายของคานซิ และแรงวิ่งลึกของเนเบล เพื่อเจาะระหว่างเซนเตอร์กับวิงแบ็กของเจ้าถิ่น ลูกนิ่งของทั้งสองทีมมีผลมาก โดย Augsburg ได้เปรียบเรื่องลูกกลางอากาศ ขณะที่ไมนส์มีตัวยิงไกลและจ่าย killer pass จากเท้าของอามิรี จังหวะดวลตัวต่อตัวที่ต้องจับตา การปะทะกันทางฝั่งขวาของเจ้าถิ่น ระหว่างมาริอุส วูฟกับแอนโทนีคานซิ จะชี้ว่าพื้นสุดท้ายเป็นของใคร คู่กลางฮานส์โนอามัสเซนโก ประกบ NadiemAmiri ใครคุมจังหวะได้ดีกว่า มีผลต่อการไหลของเกม และในกรอบเขตโทษ MertKomur ต้องหาพื้นที่หนี AndreasHancheOlsen กับโดมินิกคอให้ได้ หากชนะการดวลแอคแรก เกมจะเปิดเข้าทางเจ้าถิ่น มุมมองผลการแข่งขัน แรงขับหน้าแฟนบอล บวกกับการเข้าทำหลากหลายของ Augsburg ยังดูมีพิษกว่า ขณะที่ไมนส์ต้องใช้ความเฉียบคมกว่านี้ เพื่อเปลี่ยนโอกาสเป็นประตู เมื่อพิจารณาจากฟอร์มต้นฤดูกาลที่เจ้าบ้านยิงได้สม่ำเสมอ และทีมเยือนยังผลิตสกอร์ได้น้อย ผมให้ Augsburg ชนะ สอง ประตูต่อหนึ่ง ถ้าชอบการพรีวิวสไตล์นี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์มุมมองของคุณใต้คลิป บอกสกอร์ที่คุณคาดไว้ได้เลย แล้วเจอกันคอนเทนต์ถัดไปของลูกหนังรายวันครับ